สบายดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม X Drift เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะมา มาเบิ่งวิธีอ่าเทคนิคดีๆเนาะ ในการผ่านด่าน ด่านที่สองหรือว่ามันจะมีโค้งเดียวเนาะโค้งที่ยากที่สุดเนาะเพราะว่าโค้งนี้นี่ เวลาเราลงแรงเนาะลงแรงก็จะ พบด่านนี้แล้วก็โค้งนี้เนาะ จะขึ้นเนินแล้วก็จะกระโดดเนาะ อ่าสำหรับมือใหม่สำหรับมือใหม่จะ อาจจะพบความยุ่งยาก เพราะว่าข้าพเจ้าเองก็ ประสบ ปัญหากับด่านนี้มามาโดนเนาะ อ่าพยายาม แก้ไขอยู่ก็เลยมามา มาอยากจะมาแชร์เทคนิค เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับมือใหม่ ว่าท่านใด ยังพบปัญหาก็สามารถนำวิธีนี้ไป อ่าทดลองเบิ่งเนาะ ข้าพเจ้าก็จะต้องได้ใช้สมาธิ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเนาะ จุดนี้ ใจดีต้องเริ่มดริฟให้ดีๆตั้งแต่ตอนข้ามแม่น้ำเนาะ อ่า ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกับ จุดนี้เนาะ เทคนิคที่หนึ่งเนาะวิธีจะขึ้นจุดนี้ ขึ้นขึ้นแนวใดเนาะ ขึ้นแบบใด อ่าเพื่อจะบ่ให้มา มาชนขอบเบื้องนี้ แล้วก็ เฮ็ดแบบใดจะบ่เสียหลักมาชน กับกำแพงฟากเบื้องขวามือเนาะ อ่า วิธีมัน ก็หนึ่งก็คือ ถ้าเรา เข้าจุดนี้มาเนาะ เข้าจุดนี้มาปุ๊บ ถ้าเรา บางคนจะขึ้นมาเนาะขึ้นมาแนวนี้ เวลากระโดดแล้วก็จะหักให้มันเป็นแบบนี้เนาะ อ่าบางครั้งก็จะผ่าน หรือว่าบางครั้ง มันอาจจะเลยขึ้นมาต่ำที่แบบควบคุมได้ยากเลยเนาะ เหตุผลมันเพราะว่ารถรถมันจะพุ่งมาแรง พุ่งมาขึ้นมาแรงแล้วก็ เฮ็ดให้แรงส่งมันมีมีแรงส่งหลายเนาะ มีแรงส่งหลายเพราะฉะนั้นเราต้องเทคนิควิธีของข้าพเจ้าคือต้องดริฟเนาะดริฟจากจุดนี้ ดริฟจากจุดนี้แล้วก็มันจะกระโดดขึ้นมา ต้องเลี่ยงพวงมาลัยเลี่ยงพวงมาลัยไว้เนาะลิ้นพันกัน อ่า เดี๋ยวเราจะกลับไป หวังว่าคงจะได้ดริฟดริฟจากจุดนี้ มันบ่โดดเว้ย อ่าก็อาจจะได้อยู่แต่ว่าจะเอาใหม่ สไลด์ออกไป กำลังล้อก่อน มานี่ โค้งล้อ อ่าประมาณนี้เนาะ เป็นไงท่านผู้ชม อ่าจุดนี้เนี่ยเนาะเวลาเวลาเราพลาดส่วนหลายก็จะมักจะเป็นกรณีแนวนี้เนาะขึ้นไปซื่อๆปุ๊บ นะ แรงส่งเนาะแรงส่งมันมีหลาย อ่าแรงส่งหลายแล้ว ถึงเราจะหักรถก็จะสไลด์เข้ากำแพงอยู่ดีเนาะ อ่าสำหรับวิธีนี้นะ เราต้องพยายามเนาะดิฟ ดิฟดิฟมุมมุมซ้ายก่อนเนาะ มุมซ้าย แล้วก็เพื่อเฮ็ดให้อ่าความไวมันจะลดลงเนาะ อ่าแล้วคะแนนเราจะเพิ่มขึ้น เอามาเบิ่งกันอีกทีหนึงเนาะนี่ขึ้นมา อ่ามา ดิฟเลี่ยง ผ่อนความไวเนาะดิฟ แบบนี้ก็ยังบ่เสียดิฟแต่ว่าคะแนนจะได้น้อยเนาะแล้วก็มันบ่ค่อยเท่ปานใดเนาะบ่หล่อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันใหม่ อ่าขึ้นมา เลี่ยงดิฟไว้เนาะดิฟหักมุมนี้ กลับมาแบบนี้เนาะขึ้นไปกรณีจะ หักมุมซ้ายเนาะมุมซ้ายค้างไว้ ห้ามห้ามหักขวาเทื่อเนาะก็พยายามหมุนพวงมาลัย มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เลี่ยงดิฟขึ้นไปดิฟซ้าย อ่าแบบนี้เนาะ ให้จื่อไว้ว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวขึ้นพวงมาลัยไปทางขวาเทื่อเนาะ เราต้องพยายามเลี่ยงเลี่ยงซ้ายไว้เนาะค่อยๆค่อยหมุนเนาะเบิ่งไฮไลต์กันเนาะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดหาก เห็นว่ายังมีเทคนิค ใหม่ๆเนาะที่ดีกว่านี้บ่หรือว่าแนวใดก็ อ่าฝากลงคอมเมนต์ไว้ได้เนาะ ว่าข้าพเจ้าก็บ่ได้เก่งหยังหลวงหลายคือเว้าผ่านมาแหละเนาะ จั่งใดถ้าว่าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝาก อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยเนาะ ฉะนั้นท้ายนี้ก็ ขอขอบใจนำท่านที่เสียสละเวลาอันมีค่า อ่ารับชมคลิปวิดีโอของพวกเรา ก็ขอขอบใจสบายดีเนาะ